จ้าวลู่ซืออัปเดตเว่ยป๋อเป็นครั้งแรก เล่าถึงที่มาและโรคที่ป่วยอยู่ จ้าวลู่ซือพูดแล้ว สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ อัปเดตข่าวบันเทิงจีน นางเอกสาวคนดังจ้าวลู่ซือ อัปเดตเว่ยป๋อครั้งแรก หลังจากตกเป็นข่าวมีอาการป่วยหนัก พูดไม่ได้และเดินไม่ได้ โดยจ้าวลู่ซือค่ะได้เล่าถึงที่มาและโรคที่เป็น โดยสรุปได้ดังนี้ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า เริ่มมีความผิดปกติสภาวะซึมเศร้าแต่ตอนนั้นน้องไม่ได้ใส่ใจ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอมีอาการภูมิแพ้ รู้สึกเหมือนมีมดแมลงมากมายไต่บนตัว เจ็บปวดเหมือนเข็มมากมายทิ่มแทงร่างกาย เธอจึงไปโรงพยาบาลพบแพทย์แต่ไม่หายและเริ่มเข้าพบจิตแพทย์ ในปี สองพันยี่สิบสาม เธอป่วยเป็นปอดบวม ถุงลมโป่งพอง เหงื่อออกตลอดตอนกลางคืน ความผิดปกติของระบบประสาทหู รวมถึงได้รับข่าวของญาติที่สนิทได้จากไป ในระยะเวลาอันสั้น ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เธอเริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีอาการปวดข้อกระดูกสันหลังส่วนคออย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเธอก็คิดว่าเป็นอาการข้างเคียงจากยาภูมิแพ้ นอกจากนี้จ้าวลู่ซือยังบอกว่าตอนเด็กๆใครๆก็บอกว่าเธอไร้ค่า เลยถูกตีในห้องเรียน เธอคิดว่าเป็นเด็กที่ไม่เก่ง จึงถูกตี เธอก็ไม่กล้าพูดออกมา พอโตขึ้นก็ถูกตีอีกเพราะออดิชั่นไม่ได้ เธอไม่กล้าที่จะหนีแถมตัวเองมีนิสัยที่ไม่ขอความช่วยเหลือ ภายหลังเธอมีผลงานได้รับการสนับสนุนจากทุกคน ตอนนี้เธอกล้ามากพอที่จะบอกลาแล้ว สุดท้ายเธอได้รับค่าธรรมเนียมแห่งการจากลาอันมหาศาลของเธอ อยากจะหยุดร้องไห้ทุกครั้งที่มีข่าวซุบซิบทั้งในและนอกวงการ ผู้คนมาคุยกับเธอหลังจากที่นินทา มันทำร้ายให้เธอเจ็บปวดลึกมากกว่าเดิม ที่จริงเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถขอทุกสิ่งได้และครอบครัวรวมถึงเพื่อนก็ไม่สามารถทำทุกอย่างให้เธอได้ แต่พวกเขาก็ได้พยายามดูแลและปกป้องอย่างดีที่สุดมาโดยตลอดแล้ว สำหรับโรคที่เธอไม่เคยเล่าออกมา แต่โรคซึมเศร้าไม่สามารถแก้ได้ด้วยความคิดหรือพูดมันออกมา มันไม่สำคัญว่าทุกคนจะเข้าใจมันหรือไม่ แต่เธอพยายามพิสูจน์ตัวเองต่อไป ท่ามกลางความเจ็บปวดทางจิตใจ และให้ความสำคัญกับการรักษา สุดท้ายเธอขอขอบคุณทุกคนที่ห่วงใย เพราะความรักจะทำให้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง ที่สำคัญการประเมินโรคควรมาจากแพทย์เท่านั้น